อ่า สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะปสี่ของครูอ๋อง อ่ามีมาเพิ่มเยอะแล้วคุณครูจะขอเช็คชื่ออีกทีนึงนะคะสำหรับเกรดสี่ของวันนี้
ค่ะ
<laughs> อ่านันทวุฒิ
มา
นันทวัฒน์นี่ไม่เห็นเลย อดิศรมายังครับอดิศร อดิศรไม่มานะคะ อ่านันทวุฒิ ชานนท์อ่าชาอ่า
นะครับ
อธิพัฒน์มายังลูก กิติธเนศ สุภสิน
มาครับ
ไม่มี อ่า เศรษฐพันธ์ อ่า
มาครับ
พิชยุทธ ไม่มาสิริชัยสิริชัย สิริชัยลูกยังอยู่ไหมสิริสิริชัยอ่ายังอยู่ สิริชัย
โอเคครับ เดี๋ยวหนูกินทุกวัน
รัติการ
มาค่ะ
รัติการ จิรดันมายังคะจิรนันท์ ไม่มา วลิศลา พาขวัญพาขวัญมาแล้วเนาะพาขวัญ
ค่ะ
อ่าพาขวัญ อนันตยาสายทาน อ่าเมษามาแล้ว ใครที่ครูไม่ได้เรียกเอ่อชื่อมั่งคะที่อยู่ในหน้าจอเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใครขาดใครอีกคนหนึ่งอ่ะ ที่ชิดชัยนี่ใครคะของใคร ฮะ ขอดูหน้าหน่อยลูกเปิดหน้าหน่อยเปิดหน้าหน่อย พี่ชิดชัยกุลรัตน์นี่ของใครคะ เศรษฐพันธ์เศรษฐพันธ์เมื่อกี้ครูเช็คให้เกรดสียัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใครที่ครูยังไม่เช็คชื่อที่เอ่ยชื่อมาเนี้ยอ่ะครูเอ่ยชื่ออีกนะ นันทวุฒิ ชานนท์ เศรษฐพันธ์สิริชัย
ครับ
รัติการ
มาค่ะ
พาขวัญ
มาค่ะ
เมษา
มาค่ะ
อ่าแล้วใครที่ครูไม่ได้เรียกชื่อมีไหมลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดครบเนาะอ่าวันนี้นะคะอย่างเมื่อวานที่เราทำข้อตกลงที่ได้พูดปะพูดคุยกับนักเรียนนะคะว่าเราจะมีแนวทางยังไงก็คือจะเป็นการสอนสดนะคะนักเรียนก็จะเห็นหน้าครูครูก็จะเห็นหน้านักเรียน แต่สำหรับนักเรียนบางคนที่ มีความจำเป็นนะคะโทรศัพท์อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองกลับมาตอนกลับบ้านตอนเย็นพวกนั้นก็ติดตามยังไงนะคะที่เราพูดกัน ลิงก์ที่ครูแปะไว้ที่ ห้องไลน์กลุ่มป สี่ก็ติดตามงานได้ซึ่งก็มีข้อจำกัดว่าเป็นไงคะ ภายในหนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะคะ จะไม่ได้ปล่อยไว้นานตลอดไปพอหนึ่งอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์ปั๊บคุณครูนะแต่ละวิชาก็จะลบ คลิปนั้นไปทั้งนั้นใครที่ไม่ได้เข้าเรียนสดในเวลา ตามตารางเรียนนักเรียนสามารถติดตามงานได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ อ่าทั้งนั้นเพื่อผลประโยชน์ของนักเรียนนะคะ นักเรียนต้อง ติดตามงานนั้นให้ครบติดตามงานแต่เนี่ยครูเชื่อว่าเนี่ย เจ็ดแปดคนเนี่ยที่เข้าเรียนเนี่ยก็หน้าเดิมๆพวกนี้จะไม่มีปัญหา คนที่ไม่มีปัญหาคนที่มีปัญหาก็คือคนที่ไม่ค่อยเข้ามานะคะ ถ้างั้นนักเรียนได้บอกเพื่อนด้วยนะคะประชาสัมพันธ์ต่อไปนะคะครูก็พูดทุกครั้ง นะคะป สี่ของเราจะเดินไปด้วยกันนะคะเพราะแต่ละคนก็จะมีภารกิจแตกต่างกันไปนะคะ อย่างเศรษฐภัณฑ์นี่ก็พร้อมมากพ่อแม่คุณป้าคุณยายให้การสนับสนุนนะคะอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์โทรศัพท์อ่ะอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่บางคนนะคะ อ่ะอย่างเมษาเนี่ยคุณครูก็รู้ปัญหาว่าเมษามีน้องเล็กเมษาอาจจะช่วยแม่เลี้ยงน้องด้วยอ่าแต่เวลาเรียนเมษาก็มาเรียนหรือถ้าจำเป็นจริงๆ เมษาก็ติดตามงานได้ในลิงก์ที่แปะไว้นะคะลูกนะ อ่าเราจะได้ไม่ติดรอจะได้ไม่ต้องมาแก้รอนะคะ ถ้างั้นหรือใครมีปัญหาโทรมาหาคุณครูส่วนตัวได้เลยครูประจำวิชาหรือครูประจำชั้นซึ่งป สี่ ครูประจำชั้นคือใครคะ เจิ้นครูประจำชั้นป สี่ คือใคร ครูอ๋อมนะคะถ้างั้นคุณครูเป็นที่ปรึกษาให้นักเรียนโทรมานะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องมือ เครื่องใช้ในบ้านอย่างที่คุณครูบอกว่า อันไหนเป็นเครื่องมืออันไหนเป็นเครื่องใช้นะคะคุณครูจะมีคลิปให้เรียนดู นิดนึงแล้วคุณครูก็จะมาพูดคุยกับนักเรียนมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าอันไหนเป็นเครื่องมืออันไหนเป็นเครื่องใช้ แล้วทำไมเมื่อมีเครื่องใช้แล้วทำไมต้องมีเครื่องมือ อย่างที่คุณครูบอกว่า อ่าอย่างพัดลมเนี่ยเป็นเครื่องมือหรือเครื่องใช้คะใครตอบได้ พัดลม เครื่องใช้ พ่อใช้อะไรคะ เป่าให้ความเย็นนะคะ ให้ลมเป่าความเย็นให้เรา ใช้ใช้ไปเราซื้อมาเนี่ย ปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีใช้ได้ตลอดไหมคะ มันมีวันชำรุดไหม มีไหม
มีครับ
มี งั้นมันมีวันชำรุด ถ้างั้นเราต้องมีเครื่องมือด้วยนะคะ เครื่องมือเพื่ออะไร ถ้างั้นนักเรียนดูคลิปนิดนึง เดี๋ยวคุณครูก็จะมาสรุปเพิ่มเติม
ครับ
ให้เรียนตั้งใจนะคะ อ่า
ครับ
พร้อมยังเอ่ย อ่า
ครับครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมอ่า
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เลขากดให้ อ่า คุณเลขา อ่า นะคะ นักเรียนติดตามดูนะ อ่า ครูจะให้ดูคลิปสักห้า สี่ถึงห้านาที แล้วคุณครูก็จะอธิบายให้นักเรียนฟัง เพิ่มเติม อ่า
สวัสดีค่ะคุณครูและนักเรียนทุกคนนะคะมาพบกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะและประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะโดยพบกับคุณครูสุนทรีสาธุภานะคะหรือว่าคุณนกค่ะ
นักเรียนเห็นไหมคะ เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ให้ดูเห็นไหม เจิ้นเห็นไหมลูก
และ พบกับคุณครู
เห็น
เห็นค่ะ
ณัฐยาวงสะอาด
อ่าเห็นนะคะ
หรือที่เด็กๆเรียกว่าคุณครูฝ้ายนะคะ
สำหรับวันนี้ครูฝ้ายคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรกันนั้นขออุบไว้ก่อนค่ะแต่ก่อนอื่นแล้วเด็กๆจะต้องรู้จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับจุดประสงค์นะคะมาดูในส่วนของข้อที่หนึ่งนะคะบอกความหมายของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้านได้ค่ะและสำหรับในส่วนข้อที่สองนะคะจำแนกความแตกต่างของอุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้านได้ค่ะและข้อสุดท้ายค่ะเป็นข้อที่สามนะคะเห็นคุณค่าของการใช้อุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้านอย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ
พอจะทราบแล้วใช่ไหมคะแต่ก็ สักครู่หนึ่งค่ะ เรื่องของเราในวันนี้ค่ะก็คือ อุปกรณ์เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้าน สงสัยไหมคะว่าเครื่องมือคืออะไรเครื่องใช้คืออะไร นี่ค่ะ นี่คือเครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้านค่ะ
ใช่แล้วนะคะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ มีกี่อย่างคะมีกันทั้งหมดแปดอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วอะไรคือเครื่องมืออะไรคือเครื่องใช้
นั่นสิคะ
คุณครูมีเกมให้เด็กๆเล่นค่ะ เดี๋ยวจะให้ครูฝ้ายพาไปเล่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ในภาพนี้นะคะ เรามีภาพทั้งหมดอยู่แปดภาพ
ค่ะ
อยากจะให้เด็กๆช่วยบอกครูฝ้ายสิคะว่าอะไรคือเครื่องมือบ้าง และถ้าเกิดว่าเด็กบอกภาพไหนนะคะครูฝ้ายสามารถที่จะคลิกที่รูปภาพได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าตอบถูกนะคะ ภาพเครื่องมือนั้นจะออกมาอยู่ข้างนอกค่ะ
เด็กๆคงจะตื่นเต้นกันแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ทุกคนนะคะ
เด็กๆบอกว่าง่ายอะค่ะครูฝ้าย ง่ายก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้ตอบถูกทุกข้อเลยนะคะ พร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะครูฝ้ายค่ะอันไหนคือเครื่องมือบ้าง
ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเลือกเครื่องมือนะคะเด็กๆค่ะเป็นเครื่องมือบ้างนะคะเราลองดู
ภาพแรกคืออะไรคะครูฝ้าย
ภาพแรก ภาพแรกนี้เป็นพัดลมค่ะ
พัดลมภาพที่สองล่ะคะ
ภาพที่สองเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ
ภาพที่สามค่ะ
ภาพที่สามเป็นเลื่อยนั่นเองค่ะ
ภาพที่สี่
ภาพที่สี่เป็นตลับเมตรนะคะ
ส่วนภาพที่ห้าค่ะ
อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ
ภาพที่หก
ภาพที่หกเป็นค้อนค่ะ
และภาพที่เจ็ดค่ะ
เป็นโซฟานะคะ
ภาพที่แปด
ภาพที่แปดเป็นไขควงนะคะ
ครูฝ้ายบอกชื่อภาพให้แล้ว ตอนนี้ เด็กบอกครบหมดแล้วอะค่ะครูฝ้าย
ค่ะ
ลองเฉลยค่ะภาพแรกเด็กๆเลือกอะไรกันคะ
เด็กๆบอกว่าเป็นค้อนเลยค่ะคุณครูนก
ใช่หรือไม่ค้อนจะกระเด้งออกมาจากภาพหรือไม่ลองดูเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้ค้อนใช่ไหมคะเด็กๆใช่ค้อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองจิ้มดูนะคะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วแสดงว่าค้อนเป็นเครื่องมือนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะต่อไปค่ะอะไรอีกนะ
อะไรอีกดีนะ
อะไรอีกนะคะ
เด็กๆเสียงดังๆเลยค่ะ ว่าไงนะคะ เด็กๆบอกว่า เรื่อยค่ะคุณฝ้ายไหนคะ
เลื่อยใช่ไหมคะ อ่ามาแล้วค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ
เก่งมากค่ะ
ต่อไปนะคะ
เอ๊ ว่าไงคะลูก เด็กๆบอกแล้วค่ะ ตลับเมตรค่ะ
อ่าตลับเมตรภาพไหนเอ่ยระหว่างภาพนี้และภาพนี้
อันไหนตลับเมตรคะ
คะ
เอ๊ะ อันนี้ใช่ตลับเมตรไหมคะ ไม่ใช่ค่ะตลับเมตรอยู่ไหน อยู่ด้านบน
อ่า
เก่งจริงๆต่อไปค่ะต่อไปนะคะอันสุดท้ายคือ อันสุดท้ายเราเรียกว่าอะไรนะคะขอเสียงดังฟังชัดนิดหนึ่งค่ะ ขออีกทีหนึ่งได้ไหมคะเยี่ยมมากค่ะอันสุดท้ายเราเรียกว่าไขควงนั่นเองนะคะสิ่งที่ออกมาอยู่ข้างนอกนั่นคือเครื่องมือนะคะ แต่เครื่องมือมีแค่นี้หรือไม่ไม่ใช่นะคะเครื่องมือมีเยอะแยะนะคะแต่วันนี้ครูเอามาให้เล่นเกมแค่นี้ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเครื่องมือ มีอะไรกันบ้างอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ปานปานที่จะรัน
ทีนี้ให้นักเรียนนะคะช่วยกันระดมความคิดค่ะ
ไปได้ไหม
ว่า คำจำกัดความของคำว่าเครื่องมือนั้น
จบแล้วใช่ไหม
คืออะไร อย่างเช่นค้อน
จบแล้วเดี๋ยวเพิ่ง
เลื่อยไขควง ตลับเมตรทำไมถึงเรียกเครื่องมือ
ต่อไปพี่จะเป็นเครื่องใช้
ให้เวลาสักครู่หนึ่งค่ะ
อ่ารันไปเลยรันไป
Grammarly does more than catch errors.
ต่อใช่ปะอ่า
With Grammarly, you can find really good.
เครื่องใช้แล้วรันไม่ได้ใช่ไหม จะให้ถึงไหนถึงมาเครื่องมือเครื่องใช้เลยต่อไปเครื่องใช้
หล่นลงมาจากเก้าอี้ได้นะคะและพลาดตกไปเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันค่ะ
อ่าเครื่องใช้
ใช่ค่ะ
และยังเสียของเสียเก้าอี้ด้วยเก้าอี้ก็อาจจะพังเสียหายได้นั่นเองนะคะ
อันนี้เป็นเครื่องใช้นะคะนักเรียน
ใช่ค่ะเก้าอี้เสียไม่เป็นไรนะคะเราซ่อมได้แต่ร่างกายของเราสิคะถ้าเกิดเสียไปอะไรไม่มีแล้วนะคะเด็กๆทีนี้ค่ะเจ้าสองกล่องนี้ค่ะ คืออะไร
เอาขึ้นมาวางได้
ใครตอบได้บ้าง สองกล่องนี้คืออะไร เอ๊ะเราจะตั้งกล่องไหนก่อนดีคะ
ระหว่างทางนี้กับทางนี้นะคะ
ขอบคุณน้องก่อนนะคะ
ค่ะด้านนี้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
นี่ค่ะตั้งขึ้นมาแล้ว ขอขึ้นก่อนนะ ทายถูกหรือยังคะว่าคืออะไร เห็นชัดไหมคะ
สวยงามมากเลยค่ะ ชัดค่ะ
มันคือ ตู้โชว์นั่นเองค่ะหรือชั้นวางของนะคะซึ่งก็จะมี ช่องให้เก็บของด้านล่างอีกเห็นไหมคะ เรียบร้อยอันนี้จำลองมาจากของจริงเลยนะคะ
อ่า
แล้วของในบ้านคุณป้าเหรอคะ
ด้านนี้ค่ะเดี๋ยวเรา
หีบสมบัติหรือเปล่า
ลองขึ้นตั้งนะ
ฟ้าจะตั้งแล้วค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ คืออะไรคะ เราจะถามเขานะคะว่าคืออะไร มีใครอยู่ไหม ไม่มีค่ะ ไม่ค่อยเปิดนะคะ ตื่นเต้นไหมคะ
เดี๋ยวลองเปิดทางด้านนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เป็นจำลองนะคะนักเรียนเป็นของใช้ใน
ว้าวเปิดออกมาแล้วค่ะ
เอ๊ะนี่คืออะไร
บ้านพวกตู้เสื้อผ้านะคะ
ใครอยู่ในนี้
อ่านะคะ
นึกออกยังคะว่านี่คืออะไรนี่คือตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะแล้วก็แขวนผ้าไว้อยู่ในตู้
ซึ่ง ผิดอะไร
ตู้เสื้อผ้าก็คือ เครื่องใช้อีกอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ
พี่ก็จะให้เนี่ยพี่จะส่งงานให้เธอจ้าพี่ว่าคืองานอันนี้
เครื่องใช้ในบ้านเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆเครื่องใช้เราไม่ได้มีแค่นี้นะคะเรามีเยอะแยะมากค่ะ
จบแล้ว พอเหลืออีกสิบนาทีเราต้องเตรียมชั่วโมงสาม
ที่เด็กๆคิดได้ในบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็น
อ่าเรียนนี่นะอ่าเดี๋ยวกูจะสรุปเพิ่มเติมให้
โซฟา อาจจะเป็นหมอนนะคะหรือเป็น
อ่านะคะที่คุณครูให้เรียนดูนะคะในคลิปเขาก็จะแยกออกมาเป็น เครื่องมือช่างหรือว่าเครื่องมือในการซ่อมแซม แล้วก็เป็นของใช้อย่างที่คุณครูบอกว่าของใช้ที่เรามีอยู่มันก็ต้องมีวันที่ชำรุดนะคะ มีวันที่ชำรุด พิชิตชัยเนี่ยใครนักเรียนเดี๋ยวไม่ได้คะแนนนะคะโชว์หน้า อ่ะชื่ออะไรนะ ชื่อจริงว่าอะไรพิชิตชัยอ่ะ อ่า เจิ้นเจิ้นเห็นหน้าไหมคะลูกยี่พิชิตชัยอ่ะเขาอยู่ในนั่นของใครอ่ะอ่าเปิดหน้ากล้องหน่อยลูกนักเรียนจะได้คะแนนครูจะได้เช็คชื่อให้ ใครเนี่ยอดิศรใช่ไหม อดิศรใช่ไหม คือหน้าเขาเปลี่ยนไปอดิศรใช่ไหมคะ ใช่ไหมเจิ้นดูสิ อดิศรใช่ไหมครับ หนูชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไรครับ ชานนท์ดูคนนี้สิที่หน้ากรอบเอ่อพิชิตชัยอ่ะ อดิศรใช่ไหม สิริชัย หนูรู้จักเพื่อนไหมนะอ่าอะตอมสิริชัยไอพิชิตชัยนี่คือใครอ่ะ
นอนไงครู
นนท์ นนท์ชื่อจริงว่าอะไรอ่ะ
สุภสินเส้นเกต
อ๋อโอ้โหเธอเปลี่ยนไปเธอเปลี่ยนไปเดี๋ยวครูเช็คชื่อให้ก่อน อ่าเห็นไหมจะได้ไม่ต้องเสียผลประโยชน์เส้นเกต อ่าคนที่แปดนะคะอ่าทีนี้นักเรียนเห็นแล้วนะคะว่าเครื่องมือ เครื่องใช้มันแตกกันแตกต่างกันยังไงนะคะเพราะงั้นเครื่องใช้เราซื้อมาพัดลมตู้เย็น ตู้เสื้อผ้าเก้าอี้ต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมีวันที่ชำรุดถ้างั้นจะต้องมีเครื่องมือช่างมาในการซ่อมแซม นะคะมาในมาในการในซ่อมนะคะถ้างั้นนักเรียนหนังสือที่คุณครูให้ไปมีความรู้ในหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะหลักการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยมันจะมีต้อง ต้องยังไงคะเราต้องศึกษาเมื่อชำรุดแล้วก็ให้ซ่อมแซมทันทีไม่ชำไม่ใช่ว่าชำรุดแล้วใช้แล้วใช้อีกใช้จนมันซ่อมไม่ได้ไม่ใช่นะคะอย่างพัดลมเธอเปิดมันดังแก๊ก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 ก็เปิดอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ พัดลมเมื่อมันมีสิ่งผิดปกติเราก็เอ้ยดูให้หน่อยสิคะพ่อ แม่ดูให้หนูหน่อยทำไมมันเสียงดังอ่ะก็จะได้ซ่อมถูกทันท่วงที นะคะไม่ใช่ว่าดังก็ดังไปมันยังหมุนอยู่ ฉันก็ใช้ไปอย่างนั้นนะคะ ในวันนี้นักเรียนก็รู้พอสมควรแล้วหรือใครจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะในเครื่องมือช่างในหนังสือที่คุณครูให้ไปนะคะหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะคะแล้วเราก็จะทำใบงานที่ครูแจกให้ไปของป สี่อันแรกแผ่นแรกอ่าเดี๋ยวครูจะใช้ว่าหน้าไหนแผ่นไหน
แชร์อะไรที่แชร์ไปในกลุ่ม
นะเดี๋ยวเราจะทำหน้านี้นะคะ
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่าใบงานชิ้นนี้นะคะที่คุณครูอ่ามองไม่เห็น คุณครูจะแชร์ลงในกลุ่มเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปทำเลยคุณครูแจกไปแล้วสำหรับนักเรียนที่มาทำใบงานเนาะ
อ่า
อ่า แชร์กลุ่ม
โอเคนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ก็ ก็จะขอจบแค่นี้นักเรียนไปทำใบงานที่คุณครูแจกให้ไปแล้วนะคะอันไหนเป็นเครื่องมือช่างให้เขียนชื่อมาที่นักเรียนรู้จักอ่าหรือถ้าอุ้ยมองไม่ชัด มันใช่ไหมก็สามารถถามผู้ปกครองได้หรือค้นคว้าในในในไหนคะในหนังสือ เอ่อใน YouTube ว่าอันนี้มันชื่ออะไรนะมันไขควงหรือมันไขอะไรไขประแจนะคะถ้าเรียนตอบลงไปในใบงานใบที่หนึ่งนะคะที่คุณครูแจกให้ไปแล้วนะคะอ่าสำหรับวันนี้ ก็จบเพียงแค่นี้ใครที่ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในไหน อัลบั้ม อะไรคะ วิชา การงานอาชีพนะคะเจิ้นเริ่มต้นเลยนะคะ โอเคใครมีอะไรจะสงสัยจะถามไหมลูก สงสัย
ไม่มีครับ
อ่านะคะโอเคสวัสดีครับหัวหน้าบอก เจิ้นบอก
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
อ่าจ้าลูก